ไอ้ทองเอ้ยมึงจะแพ้หรือชนะกูก็ไม่ทิ้งมึงไปไหนดอก
ห่วยได้กับแก้มหรือตัวนี้
อยู่กับพ่อนานๆพ่อรักมึงเด้อไอ้ทอง
อ๋อไก่สอท่อไปแพ้มาได้เนาะ
ต่อให้มึงจะแพ้สักกี่รอบ กูก็ไม่ทิ้งมึงไปไหนดอกไอ้ทอง
ไปสิบ่ปะบ่ทิมกันพร้อมได้ไหม
มึงอยู่กับพ่อไปนานๆนะไอ้ทอง
ไอ้ทองลูกรักอยู่ในหม้อนานๆนะ
กูรักมึงเท่าชีวิตเลยนะ
ลาบย่างดีเลยตัวนี้เฮ้ย
กินเยอะๆเด้อทองจะได้พักผ่อนลูก
ลูกฮักลูกแพงไอ้ทองลูกฮักลูกแพง
ฮู้รอบนี้นักจริงเว้ย หมดทั้งบ้านหมดทั้งรถเลยแต่กูก็รักมึงนะทองของพ่อ
มึงเซ็ตกูแท้ไอ้ทองลูกพ่อ แพ้บ่น่ะ
แพ้ดิ
แพ้มานี่
แพ้มา
โอ้ยคือแพ้ได้วะ
มันผิดเชิง
ผิดเชิง
ซ้อมอยู่บ้านเก่งเกิน
นี่แต่ว่าไปนี่ผิดเชิง
ผิดเชิง
เลยแพ้เขา
แพ้เขา
บ้านเมิดบ่
หมด
รถล่ะ
หมด
เนาะ
มึงจะไปไหนนี่
ว่าสิมาหาหม่องถอนหม่องยัง
เอามาถอนจักเป็กปังไปไร
จักเป็กนี่เอากับแก้มมาแลกกันตัวเนาะ
จะเอาอะไรล่ะกูไม่ได้ทำกับแก้มอะไรเลยวันนี้
มันต้องมี
ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ ไม่นะ
คอยไปหากินหม่องอื่นก็ได้ท่าน
เดี๋ยวบุญมา
ฮะ ว่างแน่
เดี๋ยวกูหากับแก้มให้มึงก็ได้ มึงรอแป๊บนึง
ก็แค่นั้นแหละโถ่เอ้ยโจ
โอเค ไอ้ทองเอ้ย โอ้มึงนี่ทองเหลืองสวยจริงๆเลยเว้ยมึงไปอยู่ในหม้อนานๆเลยนะไอ้ทองพอมึงเหนียวเหลือเกินเลย
ฮึ ซับแล้วบัดเนี่ย โอ้ได้การเว้ย
เครื่องก็ครบแล้วว่านี่
เฮ้ย ได้แล้วครับแกม
ได้แล้ว
เอามาแต่ไหนอะ
ไอ้ทองนี่
ไอ้ทอง ไอ้ทองลูกรักกันนะ
ไอ้ทองลูกรักกันแหละ
เรียบร้อย
เรียบร้อยจะมากินต้มตัวนี้
ต้มเลยต้มเลย
ไหนล่ะมึงให้กูจักโบกก่อนเถอะ
อ้าวจักโบกแล้วจังต้มบ่
ว่าสัญญาว่าจะให้เนาะ
ถือ
ไอ้ทองลูกพ่อ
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 ใส่เลยได้นี่ใส่เลย
ใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย โอ้ยห้อยคอพร้อมเว้ยไอ้ทองลูกพ่อเอาใส่เลยว่าไก่ใส่เลยว่า
ใส่เลย
ใส่เลย
มา ใส่เกลือลงสักหน่อย
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไป ขนมไหมขนมขนม
ขนม
ขนมขนม
ใส่ขนมลงไป
ใส่ขนมลงไป ผู้ใดนะผู้ใดนะ
ไอ้ทองลูกพ่อ กูจะใส่ผงนัวแล้วนะ
ใส่เลย ใส่เลย
ใส่เลยนะ
ใส่เลย ใส่เลย
ใส่เลย
เออ น้ำปลาหน่อยนึง หน่อยนึง เพราะว่าเกลือ เพราะว่าเกลือลงไปแล้ว
โอเค
โอเค โอเค
มันสิเค็ม ไอ้ทองลูกพ่อแซ่บแน่นอน
<laughs> ถอน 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 ถอน